ไปนะครับไม่พลาดครับสินทวิชัยก็เย่ยมากครับเธอสัตย์ใจมั่นก็มีส่วนกับเกมครับในช่วงก่อนที่จะเอาชนะไป3ต่อสูนะครับถูกเปลี่นตัวออกมาตอนได้3คะแนนสำคัญครับจากคัดฟิกของเนฟาีิโนครับสหน้าชาวบราซิลก็ทำให้ชมบุรีเอฟนั้นลดช่องว่างตามหลังเมืองทองยูเนเต็ดเหลือ2คะแนนนะครับแต่ว่าเมืองทองยังไม่ได้ลงสนามนะครับ

ที่สองนะครับอาบเโดโนและประตูที่สามจากฟรีคิกผ่านกำแพงและกำแพงก้มหลบนะครับเป็นโตกับพุ่งไม่ถึง โจชเด็ดนะครับมาจับเือรกับโคชสมชายช่วยบุญชุมรุ่นน้องเยอะเลยครับ ก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับของชมบุรีเอฟซีครับใช้เวลาถึง70 70นาทีนะครับก่อนที่จะยิงประตู s อ g สมุทรสงครามได้ครับแล้วก็เป็นทัตฟลีกของเนฟาเบโนนะครับตอนนี้ช่องว่างอันดับ1เมืองทองอยู่แต่กับชมบุรีเอฟซนั้นห่างกันแค่2นะครับแต่ว่าเมืองทองนั้นจะลงสนามอีกสักครู่หนึ่งครับพบกับบุรีรัมพีเอที่จังหวัดบุรีรัมม์ครับครับวันนี้ครับเวลาการถ่ายทอดสดของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก์บลแลมนะครับ นี่เป็นตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนเมืองทองยังเป็นที่1ชมบุรีที่2นะครับแล้วก็จะพักการแข่งขันฟุตบอลสมอนเซอร์ไทยพรเมกจนถึง11กันยายนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเครื่องดื่มตราช้างครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ